ฝากใจ อี พี ที่หก ฝากไว้ให้คิด คลิปนี้นะคะ มาพักสมองเรื่องของข่าวคราวกันนะคะ เรามาร่ายยาวเรื่องของความรักกันนะคะ หัวข้อเรื่องวันนี้ก็คือ คนอกหักรักษายังไง คนอกหักจะรักษาด้วยยาไหน ถึงจะได้บรรเทาบางเบาหรือ ต่อให้มียาดีนี้ล้นมือ ไม่อาจยื้อชีวิตไว้ได้ด้วยยา มีวลีเกี่ยวกับความรักมาตั้งแต่นมนานอยู่หลากหลายวลีเด็ดๆนะคะ อย่างเช่นว่าเสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใครนะคะ ทุกคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะ แต่น้องเล็กอยากจะบอกว่าถ้าเป็นน้องเล็กนะ ไม่ยอมเสียหรอกทองเท่าหัว แต่เชิญเอาผัวอีฉันไปเลยจ้า <laughs> แล้วก็อีกอย่างก็คือรักแท้แพ้ใกล้ชิด รู้ทั้งรู้ว่ามันผิดก็ยังทำ หักแท้แพ้ใกล้ชิด หูทั้งหูว่ามันผิด แต่ก็ยังเฮ็ดเบิดคำสิเว้าอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อีกอันก็คือความรักจริง ก็เหมือนกับผี รู้ว่ามีแต่ไม่เคยได้เห็น เออ อันนี้ถ้าจะจริงนะคะ แต่มันก็ไม่แน่นะ น้องเล็กไม่เคยเห็นผี แต่เคยได้ยินเสียงผีแบบจังๆมาหัวเราะอยู่ข้างหู อ้าว ละทำไมมันก็ยังไม่เห็นสักทีละ ไอ้ความรักแท้เนี่ย มันไปหลบไปซ่อนอยู่ไหน มันไปลี้อยู่หม่องใดเนาะ มีผู้ใดเคยเห็นแน่บ่จ้า ทั้งความหักแท้ทั้งผีน่ะล่ะ ไผเคยเห็นทั้งสองอย่างนี่ก็มาเม่นบอกนางเล็กในเด้อจ้า มันเป็นโตแนวใดเนาะ มีหูมีตา มีปาก มีจมูก มีแขน มีขา คือเฮาเด้อบ่เนาะ ความหักแท้นี่ ไอ้ความ รักแท้เนี่ย <laughs> เป็นหยังก็ยังเห็นยากเห็นเย็นแท้เนาะเนาะบัดนี้ความหักแท้นี่ เฮ้ย ทำไม มังถึงไม่ไล่หลังใจอ้วดเลย จริงๆ ทุกคนต่างก็เคยได้ยินประโยคที่พูดว่าความรักทำให้คนตาบอด และทุกคนอีกนั่นแหละค่ะ ที่ได้ยินประโยคที่ว่าความรักทำให้โลกเป็นสีชมพูสดใสน่าอยู่ เห็นอะไรฟังอะไรก็มักจะเอามาเปรียบเทียบกับความรักไปหมด ถ้าโลกนี้เป็นสีชมพูไปหมด แล้วมันจะน่าอยู่ไหมเนาะ ต้นหมากรากไม้ดินน้ำลมไฟกลายเป็นสีชมพูรูปร่างหน้าตาของสิ่งมีชีวิตก็กลายเป็นสีชมพูเหมือนกันหมด แล้วมันจะไม่วุ่นวายสายสมรไปหมดหรือคะลูกผัวเมียใครก็กลายร่างเป็นสีชมพูหมดตาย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 แน่เลยงานนี้ผัวใครเมียใครลูกใครจะไปจำได้หรือจะแบ่งแยกไงว่าใครเป็นใคร <laughs> คงหลงผัวหลงเมียกันไปหมดนะ <laughs> ความรักเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความรักก็เป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์เช่นกันที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์แต่ทำไมคนเราถึงวิ่งหาแต่ความรักล่ะไม่กลัวความทุกข์กันบ้างเลยหรือไร บางคนนั้นเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นใจบางคนเกิดมาเพียบพร้อม ด้วยความรักความห่วงหาอาทรจากทุกคนในครอบครัว ไม่เคยขาด แต่อาจจะมากเกินไปเสียด้วยซ้ำไม่เคยได้รับรู้ไม่เคยได้รู้จักไม่เคยได้สัมผัสกับความทุกข์อกทุกข์ใจไม่เคยได้สัมผัสกับความเสียอกเสียใจ บุคคลเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับความร่ำรวยแห่งรักซึ่งใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปเพราะบุคคลเหล่านี้จะมีจิตใจที่ บอบบางอ่อนแอและขาดภูมิต้านภูมิต้านทานแห่งความผิดหวังไม่สมหวังในความรักขาดภูมิต้านทานแห่งความเจ็บปวดและความสูญเสียซึ่งคนที่รักและสิ่งที่รักและอาจจะนำมาซึ่งการก่อเหตุที่เป็นอันตรายกับตัวเองหรือกับคนอื่นหรือคิดสั้นเพราะไม่เคยมีประสบการณ์แห่งการสูญเสียมาเลยทั้งชีวิตทำให้จิตใจ นั้นอ่อนแอไม่เข้มแข็งพอที่จะทนอยู่กับความเจ็บปวดและความสูญเสียได้ต้องกลายเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าอันตรายสุดๆกับการที่อาจจะก่อเหตุร้ายโดยที่ไม่มีใครคาดฝัน ส่วนผู้ที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แค่มีฐานะที่พออยู่พอกินไม่ถึงกับยากจนขัดสนอะไรมากนักกับอีกกลุ่มบุคคลที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนขัดสนขาดการดำรงชีวิตที่ดีขาดกำลังทรัพย์ขาดปัจจัยในการดำรงชีวิตกินไม่อิ่มนอนไม่หลับวิตกกังวลเรื่องที่ต้องหาเช้ากินค่ำหรือเป็นหนี้เป็นสินเพื่อดำรงชีวิตต้นทบดอกดอกทบต้นทบแล้วทบอีกไม่รู้กี่ทบต่อกี่ทบจนไม่สามารถหลุดพ้นจากคำว่าหนี้ได้ บุคคลเหล่านี้มักจะมีภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากกว่าบุคคลที่เกิดมาเพียบพร้อมต่อปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างล้นเหลือจะกินจะใช้ทั้งชาติก็ไม่มีวันหมดสุขสบายมีคนคอยบริการรับใช้ทำให้ทุกอย่างโดยไม่ต้องลงมือทำเองไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านความลำบากลำบนทุกทนอดมื้ออิ่มมื้อ ทั้งชีวิตมีแต่คำว่าเหลือกินเหลือใช้ กินทิ้งกินขว้าง ไม่เคยเห็นคุณค่าของเงินใช้จ่ายตามอำเภอใจ เมื่อมีอะไรรุนแรงมากระทบก็มักจะทนไม่ได้ ทำใจไม่ได้ ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร อกหักรักคุดผิดหวังในความรัก สูญเสียบุคคลในครอบครัว สูญเสียคนรัก สูญเสียความรัก สูญเสียทรัพย์สินเงินทองที่กองล้นบ้านอย่างกระทันหัน หรือถึงขั้นล้มละลายก็ยอมรับไม่ได้ ทำใจไม่ได้ หาทางออกในทางผิดๆ ติดยาเสพยา เป็นบ้าคลุ้มคลั่งเสียสติ หรือคิดสั้นทำร้าย ทำลายชีวิตของตนเอง บางคนถึงขนาดทำลายชีวิตของคนในครอบครัวไปด้วยในคราวเดียวกัน เพื่อหนีปัญหาที่ตนแก้ไม่ได้ และก็แก้ไม่เป็น จมอยู่กับความทุกข์ทรมานทั้งกายทั้งใจ โดยเฉพาะการผิดหวังจากความรัก อกหักรักคุด มักจะมีอาการหนักหนาสาหัสกว่าใครเขา ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ บางคนซึมเศร้า บางคนเป็นไบโพล่า บางคนเป็นโรคเครียดจัด บางคนถึงกับเสียสติ และทำลายชีวิตตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีสาเหตุมาจากความอ่อนแอบอบบางทางจิตใจ ในการที่เกิดมาเป็นลูกคุณหนูที่ไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเอง มีคนคอยรับใช้หยิบโน่นทำนี่ให้ตลอดเวลา เมื่อมีความรักก็มักจะคาดหวังกับความรักว่าต้องเป็นไปตามแบบที่ตนต้องการและต้องสมหวังเสมอ ไม่เคยผิด อ่า ไม่เคยคิดเผื่อใจไว้สำหรับการผิดหวังอกหัก ดังนั้นเมื่อไม่สมหวังก็ทนไม่ได้รับไม่ได้ขาดสติคิดมาก หรือไม่ก็หึงหวงสุดขีดจนเกิดการฆาตกรรมคนรักหรือแฟน หรือไม่ก็ฆาตกรรมทั้งแฟนและก็ตนเองไปด้วยพร้อมกัน คนเราเมื่อผิดหวังไม่ได้ดังใจ ต้องการก็มักจะก่อวีรกรรมแบบต่างๆขึ้น ขาดการยั้งคิดเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันขึ้นมาก็อาจจะเป็นได้ ยาชนิดไหนๆบนโลกใบนี้ก็รักษาอาการอกหักผิดหวังไม่ได้ หมอจะเก่งแค่ไหนก็รักษาไม่ได้ มีอยู่เพียงสิ่งเดียวที่สามารถรักษาและก็บรรเทาอาการเหล่านี้ได้ก็คือเวลา เวลาจะค่อยๆเยียวยารักษาอาการเจ็บปวด ทุกข์ทรมานทางใจให้ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ บางคนก็หายเป็นปกติสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ บางคนก็ดีขึ้นถึงแม้จะไม่หายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ก็สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่ได้ ถึงแม้จะยังจดจำภาพต่างๆในอดีตได้ตลอด แต่ก็ไม่สาหัสเหมือนตอนผิดหวังแรกๆ และก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เช่นกัน เวลาคือยาวิเศษเพียงหนึ่งเดียว เพียงขนานเดียว ที่ค่อยๆรักษาอาการอกหักผิดหวัง สูญเสียคนรักและสิ่งที่รักได้ ซึ่งจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละคน สิ่งสำคัญก็คือต้องให้กำลังใจตนเอง คนอื่นเป็นร้อยเป็นพันให้กำลังใจเรา ก็ไม่เท่ากับเราให้กำลังใจตัวเราเอง ดังนั้นสู้ๆนะคะ ทุกคน อย่ายอมแพ้ชีวิตนะคะ อย่าท้อนะคะ จะผิดหวังจะเสียใจสักกี่ครั้ง ก็ยังตั้งต้นใหม่ได้ ขอเพียงใจเราเข้มแข็งและยอมรับกับความจริงให้ได้ และปล่อยให้เวลาค่อยๆเยียวยารักษาใจเรา ไม่นานเราก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ ให้กำลังใจตัวเองมากๆนะคะ อย่าหวังพึ่งพาคนอื่น อย่ารอกำลังใจจากใครอื่น มันเป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้น หลักสำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือการให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วท่านจะสามารถผ่านเรื่องร้ายๆไปได้เองนะคะ ก็สู้ๆนะคะ Keep fighting ถ้าโลกนี้มีรักแท้ไม่แปรจิต ทุกชีวิตคงสุขสมอารมณ์หวัง ต่อมน้ำตาต้องปิดตายไปจีรัง ด้วยหยุดหลั่งสร้างน้ำตามาเวียนวน เมื่อได้พบประสบพักมักหวั่นไหวในหัวใจไหวสั่นรัวทั่วทุกหนอยากเห็นหน้ามาใกล้ชิด จิตยินยนคือเหตุผลแห่งรักที่มีต่อกัน ขอให้ได้รับความรักมากมายยิ่ง เป็นรักจริงจากหัวใจใช่เพียงฝัน เป็นรักแท้แลล้ำค่ามาผูกพัน นับอนันต์มั่นคงซื่อตรงใจ ขอให้มีความภักดีเป็นที่ตั้ง ไม่หันหลังทิ้งรักจากไปไหน แม้ผิดนิดผิดหน่อยคอยอภัย ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมให้เสียใจกัน แม้นอยู่ห่างร่างกายไม่เห็นหน้า สุดฟากฟ้าแดนดินและถิ่นฐาน ต่างเชื้อชาติศาสนาภาษากัน ฟ้าดินกั้นขวางทางให้ห่างกาย ทั้งขุนเขาลำเนาป่าพนาสนที่ไกลโพ้นสุดล่าอย่าสงสัยจะกี่หมื่นกี่พันกี่ล้านไมล์ไม่อาจขวางกั้นใจให้ไกลกัน ต่างแผ่นดินแผ่นน้ำข้ามแผ่นฟ้าโชคชะตานำพาให้ได้รักมั่นต่างเชื้อชาติต่างเหล่าต่างเผ่าพันธุ์หรือจะกั้นบั่นรักพรากไปจากใจ แค่อยากให้ใจเธอรู้อยู่ว่ารักมากมายนักเหนือยิ่งสิ่งไหนๆไม่ว่าจะอยู่ห่างทางแสนไกล แต่หัวใจใกล้ชิดไม่ปิดบัง ห่วงแสนห่วงยอดดวงใจ อยากใกล้ชิดแนบสนิทเชยชิดกันมั่นใจหวังจะดูแลรักไว้ให้จีรังจนกระทั่งวันสุดท้ายที่หายใจ เมื่อใจรักปักสวาทเป็นทาสรักต้องรู้จักอยากดูแลร่วมแก้ไข เป็นพื้นฐานสำคัญรู้อยู่แก่ใจ ทั้งห่วงใยห่วงหาเอื้ออาทร ไม่ทิ้งร้างห่างไกลให้โดดเดี่ยวควรแลเลี้ยวใส่ใจไม่ถ่ายถอนร่วมทุกสุขทุกอย่างไม่จางจรทั้งหนาวร้อนร่วมอยู่เคียงคู่ใจ เสมอต้นเสมอปลายในพฤติกรรมการกระทำสำคัญยิ่งกว่าสิ่งไหน ทำให้รู้ดูให้เห็นเป็นเช่นไรความใส่ใจ ในรักที่มีต่อกัน ทำทุกวันให้มีค่ามาสื่อสารว่าคือวันแห่งความรักประจักษ์มั่นดุจดังคำสัญญามายืนยันว่าจะไม่มีวันทิ้งกันไป ประคับประคองกันนี้ถึงที่สุดไม่ยอมหยุดกลางทางทิ้งร้างหายคอยสร้างเสริมเติมความหวังพลังใจ ซับน้ำตาคลารินไหลให้แก่กัน รักแท้นั้นมันหายากลำบากนักควรรู้จักรักษาไว้ให้คงมั่นค่าแห่งรักจากหัวใจที่ให้กันมีค่านับอนันต์ผูกพันใจ อยู่ร่วมกันจนบั้นปลายในชีวิต ยอมอุทิศแม้ชีวันให้กันได้ ใครทำผิด คิดพลาดพลั้ง ไม่ตั้งใจ ก็ยินยอมพร้อมอภัยให้แก่กัน ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วยรักษา จนถึงวาระสุดท้ายกายดับขัน เมื่อความตายมาพรากกายไปจากกัน ไม่มีวันพรากรักไปจากใจ ยังเหลือความทรงจำไว้ให้คิดถึง รักตราตรึงมั่นคงไม่สงสัย ค่าแห่งรักที่แท้จริงคือสิ่งใด คำตอบนั้นมันอยู่ในหัวใจคุณ หากบ่มีอ้ายน้องสิอยู่ยังไง สิหาไผมาแทน อ้อมกอดอ้อมแขนของความเป็นแฟน สิแทนจังใด ไอรักไออุ่นจากตักหนุนนอนที่เคยอ่อนอาย จากนี้สิอยู่กับไผ ย่านลมหายใจน้องสิบ่มี ก่อนสิจากไป ขอเวลาได้ไหม ให้น้องทำใจก่อน ให้อายฝึกสอนซ้อมบทละครให้น้องอีกที เขียนบทให้น้องท่องให้ขึ้นใจ ยามอายบ่มี กำกับน้องบนเวที ให้น้องได้มีภูมิคุ้มกันใจ ละครชีวิตไผน้อลิขิตวาดขีดเขียน ทำเป็นบทเรียนเขียนตำรา อกหักเอาไว้ เกิดมาเป็นคนให้หนีบ่พ้นความทนทุกข์ใจ ทำไมใจร้าย เขียนให้ร้องไห้ ให้แต่ผิดหวัง บ่ได้เตรียมใจ ถ้าต้องเสียอายไป น้องสิอยู่ ได้บ่ ใจแข็งบ่พอ ที่สิยืนรอหักงอหักพัง ย่านเจ็บปังตาย น้องคงขาดใจ ยามอายหันหลัง น้ำตาคงไหล ประดัง คือจังถูกฝัง ทั้งยังหายใจ